ขอบใจนะที่ออกมาพบฉัน ฉันมีเรื่องอยากจะคุยด้วย
คุณแม่มีอะไรเหรอคะ
ฉันอยากให้เธอออกไปจากชีวิตลูกชายของฉัน
แต่คุณแม่คะ หนูกับลูกชายแม่เราสองคนรักกันนะคะ หนูขอร้องเถอะค่ะ อย่าให้เราเลิกกันเลย
ลูกชายฉันได้งานใหม่ที่ต่างประเทศ ฉันไม่อยากให้เขาลังเลใจเพราะเธอ อีกอย่างนะ เธอจะทำให้เขาเสียโอกาสนี้ไป ถือซะว่าฉันขอร้องละกัน
คุณแม่คะ
หนึ่งแสน ฉันจะโอนให้ตอนนี้เลย
นี่คุณแม่กำลังดูถูกหนูอยู่นะคะ
ห้าแสน ฉันว่าเงินก้อนนี้ เยอะพอที่เธอจะไปตั้งตัวใหม่ได้ รับไว้เถอะ
หนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ ความรักที่หนูมีให้ลูกชายแม่ ซื้อด้วยเงินไม่ได้หรอกค่ะ
งั้นเหรอ แต่เอ๊ะ พ่อแม่เธออยู่ต่างจังหวัดสบายดีนะ
อย่ายุ่งกับพ่อแม่หนูนะคะ พวกท่านไม่เกี่ยว
ถ้าอย่างนั้น เธอก็คงน่าจะรู้ดีนะ ว่าต้องทำยังไง
ชาปุย เดี๋ยวแม่พาไปซื้อไอติมนะครับ
ครับ ผมชอบไอติมครับ ไปค่ะ
ชู ไม่ได้เจอกันนานเลยคุณสบายดีนะ
อืม ฉันสบายดี อ๋อ นี่ลูกชายฉันเอง
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อชะปุยครับ
อืม ชาปุยอายุเท่าไหร่ครับ
หกขวบครับ
ชะปุย ลูกจำผิดแล้วนะครับ หนูเพิ่งจะมีอายุห้าขวบเอง เออ แล้วคุณกลับมาอยู่ไทยแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ผมมาเรื่องงานน่ะ แต่เดี๋ยวสักพักผมก็กลับแล้ว
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ ไปลูก
แม่ครับ ทำไมเมื่อกี้แม่ไม่บอกนะเขาไปล่ะครับว่าผมหกขวบแล้ว ทำไมแม่ต้องโกหก นาเขาด้วย
แม่ขอโทษนะลูก ไม่มีอะไรหรอก ไปเรากลับบ้านกันเถอะ
ครับ
จู เดี๋ยวก่อน จู ที่คุณโกหกว่าชาปุยอายุห้าขวบอะ เพราะว่าเขาคือลูกผมใช่ไหม
คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันแต่งงานแล้วนะ แล้วเด็กคนนี้ก็เป็นลูกฉันกับสามี
แม่ครับ เขาคือพ่อผมเหรอครับ ผมอยากมีพ่อเหมือนคนอื่นเขามั่งครับ
จู คุณเลิกโกหกผมได้แล้ว ผมขอถามคุณหน่อยเถอะ หกปีที่ผ่านมา คุณทำแบบนี้แล้วคุณมีความสุขเหรอ
แม็ก ฉันขอโทษ
ชาปุยต่อไปนี้ พ่อสัญญาว่าพ่อจะ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน เดี๋ยววันนี้พ่อเลี้ยงไอติม